เอาละครับวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระดับโลกนะครับ การแข่งขันจักรยาน Le Tour de France ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์ถามกันได้นะครับ ผมเชื่อว่าในนี้มีเพื่อนๆหลายคนที่สามารถที่จะตอบได้นะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็สำหรับเรื่องของ Tour de France นะครับผมเคยทำวิดีโอไว้แล้วล่ะเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อต่างๆ กติกานะครับว่าเสื้อมีกี่แบบนะครับ การได้มาซึ่งเสื้อต่างๆ กติกาเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เคยเคยทำวิดีโอไปแล้วนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ วันนี้เรามาดูเรื่องของแท็กติกหรือเทคนิคการ ปั่นแล้วก็เทคนิคของทีมต่างๆดีกว่านะครับ ก็หลังจากที่ได้คุยกับเพื่อนๆ หลังจากที่ปั่นเสร็จนะครับ ก็มีหลายคนมีคำถาม เข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ แท็กติกว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นทำไมทำอย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เรามาคุยกันดีกว่านะครับผม ก็อย่างแรกนะก็คือเรื่องของเสื้อต่างๆ หลักๆ ก็อันนี้recap สั้นๆ แล้วกันสั้นๆ มี สี่ ตัวด้วยกันนะครับ เสื้อนะครับก็คือมีสี จี ซี หรือ General Classification นะครับเสื้อเหลืองเนี่ยครับก็คือเป็นคนที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดนะครับในบรรดาทัวร์ยี่สิบ ยี่สิบสอง วันเนี่ยนะครับก็คือทำเวลาได้น้อยที่สุดเสื้อเหลืองไป แล้วคนที่ทำเวลาได้น้อยที่สุดแต่อายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ก็คือ ยู ยี่สิบสาม นะครับได้เสื้อขาวไป แล้วก็คนที่ทำคะแนน อันนี้เป็นระบบคะแนนแล้วนะ ไม่ใช่เวลาแล้วนะ คนที่ทำคนที่ทำคะแนนในการ sprint นะครับ ได้มากที่สุดนะครับก็ได้เสื้อเขียวไป คนที่ทำคะแนนนะไม่ใช่เวลา เรื่องเกี่ยวกับการขึ้นเขานะครับในแต่ละเขาก็จะมีจุดที่กำหนดไว้ว่าเขานี่ให้กี่แต้มกี่แต้มเนี่ยคนที่ทำคะแนนในการขึ้นเขาได้มากที่สุดก็คือได้เสื้อ polka dot ลายจุดไปนะครับอ่ะนั่นแหละ สั้นๆ ง่ายๆนะครับ recap กันนิดหนึ่งดีกว่านะครับแต่ว่าคำถามนะครับก็ จากเพื่อนๆนะครับก็มีอยู่นะครับว่าทำไมอย่างนี้นะครับการแข่งจักรยานเนี่ยทำไมจริงๆแล้ว ทำไมไม่ไปหมก อยู่แบบว่าตลอดการแข่งขันเลยล่ะแล้วค่อยมาแบบว่าตีหัวเข้าเส้นเอาหน้าเส้นนะครับผมทำไมไม่ทำอย่างนั้นทุก stage เลย ก็ จริงๆแล้วก็มันทำได้ไม่ทุก stage นะเพราะว่าการแข่งขัน Tour de France ยี่สิบ กว่า stage ยี่สิบ กว่าวันนะครับมันก็ มันมีการดีไซน์มาให้มันแตกต่างนะครับ อย่างเช่นบางวันบาง stage ก็จะเป็นแบบ sprinter stage นะครับจะเป็นทางเรียบนะครับก็จะเหมาะกับชาว sprinter เพื่อจะเก็บคะแนน บางวันก็จะเป็น stage ภูเขาแบบสูงชันมากเลย อันนี้ก็จะอาจจะเหมาะกับทาง Polka Dot หรือว่า จี ซี นะครับที่จะทำเวลาในวันนั้นๆอ่าแล้วทีนี้นะครับใครตกลงใครกันแน่ที่ต้องเป็นแบบคนลากคนนำในแต่ละ stage นะครับผมอันนี้เนี่ยโดยปกติแล้วนะครับก็คือจะเป็นที่รู้กันว่า คนที่มีผลประโยชน์ที่สุด คนที่มีผลประโยชน์ที่สุดจะเป็นทีมนำอ่ะงงไหมก็คืออย่างเช่นนะครับคนที่ครองเสื้อเหลือง เสื้อ general classification อยู่ในขณะนั้นนะครับคนที่เป็นผู้นำรวมเวลาเนี่ย ก็คือเป็น เป็นคนที่ทีมที่ต้องมานำขบวนมาเป็นหัวลากในการลากเป็นการเป็นคนทำคะแนนเป็นคนนำทีมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นมารยาทโดยรวมโดยที่ปกติแล้วจะเป็นแบบนี้อย่างเช่นนะครับหรืออนอกจากจะเป็นเสื้อเหลืองแล้วนะครับ ถ้า stage นั้นนะครับอาจจะเป็น stage sprinter stage stage ที่เป็นทางเรียบสุดๆนะครับคนที่เป็นเสื้อเขียวทีมนั้นนะครับก็อาจจะเป็นทีมที่จะต้องแสดงบทบาทในการมานำนะครับเพราะว่าหวังว่าจะได้ sprinter ของตัวเองเข้าเส้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องแสดงความสามารถใครที่มีผลประโยชน์ที่สุดใน stage นั้น ทีมนั้นเป็นผู้ที่เป็นคนนำอ่ะประมาณนี้คร่าวๆแต่นะครับมันมีวิธีการแบบ แก้เกมกันอยู่นะครับมีเทคนิคหรือว่า tactic ในการแก้เกมกันอยู่พอสมควรอย่างเช่นนะครับจริงๆแล้วทีมเสื้อเหลืองอาจจะต้องเป็นทีม นำใช่ไหมครับต้องเป็นทีมลากแต่ว่า เราอาจจะอยากเก็บแรงไว้เพื่อจะไปลาก จี ซี ของเราในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งหรือว่าช่วงขึ้นเขาเวลาอยากจะเก็บคนของเราเก็บแรงไว้นะครับก็มีเรื่องของ break away นะครับถ้าเกิดว่าอย่างเช่น ทีมเสื้อเหลืองปล่อย break away ออกไปทีมเสื้อเหลืองก็ไม่ต้องเป็นคนนำแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นแล้วก็การที่จะไปแบบไปลากเพื่อเอาทีมตัวเองกลับมาก็ไม่ใช่ ถ้าทีมไหนที่มี break away หลุดออกไปทีมนั้นก็ไม่ต้องลากเพราะฉะนั้นบางครั้งนะครับการที่ break away ออกไปนะครับก็เป็นแท็กติกอย่างหนึ่งทำให้คนที่อยู่ในทีมสามารถที่จะ save แรงได้นะอาจจะเป็น stage polka dot เสื้อเจ้าภูเขานะครับทีมที่อยากจะได้เสื้อเจ้าภูเขาเนี่ยบางทีนะครับเขาก็ต้องเป็นทีมที่ไปลากเพื่อที่จะเอาคนของเขานะครับเพื่อจะขึ้นเขาไปก่อนเพื่อที่จะสลัดไปได้ก่อนนะครับทีมเนี้ยก็อาจจะต้องเป็นตัวทำเกมหรือว่าพยายาม break away เจ้าภูเขาของเขานะครับเพื่อออกไปทำเกมให้ได้นะครับอ่าเห็นไหมครับนั่นคือนั่นก็คือวิธีการโดยโดยรวมแล้วนะครับสิ่งที่ใครที่เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ทีมนั้นก็ต้องออกมาลากอันนี้แล้วก็จะมีวิธีการแก้เกมกันเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคำถามต่อเนื่องแล้วกันนะครับก็คือ break away มันมีประโยชน์อะไรทำไมต้อง break away ขี่กันตั้งสองร้อยโลหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยโลเนี่ยทำไมต้องแบบว่าออกไป break away แล้วมันจะชนะได้เหรอจริงๆแล้ว break away นะครับไม่ได้มีประโยชน์แค่หวังเป็นแชมป์ stage เท่านั้นนะครับมันมีประโยชน์อื่นๆอีกด้วยอย่างที่บอกอันแรกเลยก็คือเก็บแรงทีมของเรานะครับที่ได้เมื่อกี้คุยกันไปแน่นอนเรื่องของการชนะ stage นะครับก็มีลุ้นในการที่จะแบบเอาชนะ stage ได้ครับก็มีหลายทีนะครับที่มีหลายสนามที่บางคนสามารถที่จะ break away ออกไปเป็นร้อยโลแล้วชนะได้ก็ มีเป็นไปได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็อันดับที่สามนะครับ break away บางทีแล้วเนี่ยครับเขาไม่ได้อยากจะได้แชมป์ stage หรือว่าแชมป์ของสนามนะครับ บางทีการ break away ออกไป เขาอาจจะอยากไปเก็บแต้ม อย่างเช่น แต้มเจ้าภูเขาเจ้าความเร็วนะครับเขาจะออกไปได้ก่อนก็ตัวเรียกได้ว่าตัวที่มาคอยชิงชัยกับเขานะครับ ถูกทิ้งไว้ข้างหลังเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแท็กติกนะครับในการ break away ขึ้นไปเพื่อไปเก็บคะแนนเจ้าภูเขาเจ้าความเร็วนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับบางครั้งนะครับการ break away นะครับเป็นเรื่องของ พี อาร์ หรือว่าการประชาสัมพันธ์ก็มีนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะ Tour de France นะครับหรือว่ารายการต่างๆนะครับบางทีเราขี่กันแบบว่า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ทีม แล้วก็ขี่กัน ยี่สิบ กว่าวันเนี่ยไม่ใช่ทุกทีมนะที่จะได้แชมป์หรือว่าจะได้เข้าเป็น winner ของ stage ในในทุกๆทีม ยี่สิบสอง ทีมเนี่ยมันมีหลายทีมมากเลยนะที่ไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลย เพราะว่าบางทีมเนี่ยก็อาจจะเป็นแชมป์ห้า stage นะครับหรือว่าหลากหลายตำแหน่งก็ได้นะครับผม การที่ออกไป break away นะครับก็เหมือนการไป พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ทีมตัวเอง แล้วก็การ พี อาร์ เสื้ออของของสปอนเซอร์นะครับให้กับทีวีได้เห็นนะครับได้คนทั้งโลกได้เห็นนะครับว่าเอ้ยทีมเรานะครับมีสปอนเซอร์อะไรให้เป็นที่รู้จักกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับบางทีการ break away มันก็เป็นเรื่องของ พี อาร์ ก็มีนะครับผมอีกหนึ่งคำถามที่เพื่อนๆถามกันมาว่าเอาแล้วจุดให้น้ำต่างๆเนี่ยทำไมเวลาที่บอกว่าถึงจุด feed zone หรือว่าจุดให้น้ำให้อาหารนะครับทำไมเขาไม่มีการ attack หรือว่ามีการแบบว่าฉีกกันหนีกันตรงนั้นนะครับ จุดให้น้ำนะครับ feed zone พวกนี้นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นมารยาทนะครับที่จะไม่มีการ attack กันในช่วง feed zone หรือว่าการให้น้ำให้ถุงที่มีอาหารอะไรอยู่นะครับ ก็จะไม่มีการ attack กันโดยมารยาทนะ แต่มันก็มีนะบาง stage บางการแข่งขันที่เขาก็แอบแบบ attack กันแอบยิงหนีกันในช่วงที่ให้น้ำให้ถุงอาหารต่างๆ เหล่านี้นะครับ แล้วก็การส่งน้ำอะไรต่างๆ ของโปรกับการที่เราเป็นนักปั่นสมัครเล่นจริง ๆ แล้วมันแตกต่างกันนะครับ หลายๆคนเคยถามผมว่าจะทำยังไงให้บอกว่ารับน้ำในจุดให้น้ำในเวลาที่เราไปแข่งสนามต่างๆ ไปแข่งใจเกินร้อยไปแข่งอะไรได้นะครับ ถ้าข้อแนะนำของผมนะ ก็คืออย่าไปหวัง <laughs> อย่าไปหวังตามจุดให้น้ำต่างๆ เพราะว่ามันยาก มันแบบยากที่จะมีขี่มาแล้วแบบปุ๊บเอาเลยแล้วก็แล้วก็เอาน้ำมาเติมนะครับ มันมันไม่ใช่ทุกครั้งที่จะทำได้นะครับ มันต้องแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โชคด้วยแหละ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าอย่างโปรต่างๆ หรือว่าการแข่งขันต่างๆเนี่ยการให้น้ำของเขาเนี่ยเขาให้น้ำตอนที่ความเร็วต่ำนะบางทีเนี่ยให้น้ำกันตอนที่ขึ้นเขาต่างๆเออเขาก็ส่งของส่งให้น้ำนะครับ สามารถวิ่งส่งกันได้นะครับ แล้วก็คนที่ให้น้ำนะครับเขามีการฝึกมาอย่างดีนะ ก็คือคนที่เขาก็สามารถที่จะเลื่อนมือตามความเร็วของจักรยานนะครับ แล้วก็ส่งน้ำให้โดยที่ไม่หลุดได้ง่าย ๆนะครับ แล้วขวดของเขาก็มาเป็นขวดเลยนะ ไม่ใช่แบบบ้านเราที่เป็น ขวดน้ำแล้วก็เปิดฝาทิ้งไว้จับโป้งแล้วน้ำกระเด็น <laughs> หมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าผมแนะนำนะ ก็ อย่าไปหวังในเรื่องเกี่ยวกับการให้น้ำนะครับก็คือจอดแล้วก็รับถ้าเราไม่ได้บอกว่าสายแข่งสายเร่งรีบนะก็จอดแล้วก็รับปกตินะครับหรือว่านะครับถ้าเกิดสนามมันไม่ได้ยาวหรือว่ามากจนเกินไปนะครับสนามแบบเจ็ดสิบโลแปดสิบโลจริงๆก็ไม่ต้องรับน้ำก็ได้นะครับเตรียมมาเองให้พร้อมให้พอดีเลยก็ได้นะครับหรือถ้าเป็นแบบถ้าสนามมันยาวหรือว่าเรามีทีมนะครับยิ่งดีเลยเราก็ลงไปรับน้ำกับทีมของเราอาจจะมีเพื่อนที่เป็นทีมของเราเป็น service ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ท้ายนะครับหรือว่ามีรถยนต์ตามนะครับเราก็ลงไปรับกับทีม service นะครับแล้วก็ปัจจุบันหลายสนามที่ผมไปแข่งนะสนามที่เป็น สนามเก็บคะแนนสนาม ถ้วยพระราชทานต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้เขาจะมีมอเตอร์ไซค์ให้น้ำนะครับวิ่งตามขบวนเราสามารถลงไปรับน้ำจากจากขบวนจากมอเตอร์ไซค์เนี่ยง่ายกว่าที่จะไปรับตาม station ต่างๆนะดังนั้นนะครับเวลารับน้ำก็เราก็วางแผนกันดีๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเราอาจจะอยากเหมือนโปรแต่ไม่ใช่โปร <laughs> วางแผนกันดีๆให้เพื่อนช่วย service ก็ได้นะอ่ะแล้วก็คำถามอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายนะครับผมที่ถามกันมาก็คือเรื่องของอุบัติเหตุถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไงคือหยุดการแข่งขันเลยไหมหรือยังไง อันนี้คือโดยมารยาทนะโดยมารยาทถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุใหญ่คนล้มกันเยอะๆนะครับมีคนแบบว่า ล้มกันลุงตุงนังนะครับคนที่ไปต่อเนี่ยก็จะชะลอแล้วก็ไม่ถึงขนาดหยุดแต่ส่วนใหญ่ก็จะชะลอแล้วก็รอคนที่ล้มหรือว่าเจ็บนะครับให้กลับมาที่ขบวนหรือ คนที่ล้มหรืออุบัติเหตุนะครับเป็น จี ซี หรือเป็นผู้นำคะแนนรวมนะครับส่วนใหญ่โดยมารยาทแล้วเขาก็จะรอนะครับเพื่อความแฟร์เพื่อสปิริตนักกีฬานะครับเขาก็จะมีการรอกันนะครับแต่ว่านั่นคือโดยมารยาทนะนั่นแหละครับก็เป็นคำถามที่เพื่อนๆที่จากการแบบได้เมาส์มอยพูดคุยกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็จะมีคำถามเกิดขึ้นถ้ามีคำถามอื่นๆอีกก็ลองพิมพ์ถามกันได้นะครับผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะครับสามารถที่จะตอบแล้วก็ช่วยกันได้ผมอ่านคอมเมนต์เกือบทุกคอมเมนต์นะครับอาจจะอ่านสายนิดนึงแต่ว่าอ่านตลอดนะครับผม <laughs> ยังไงขอบคุณมากนะครับที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันแล้วก็ดู Tour de France ให้สนุกนะครับอ้ออย่าลืม เส้นทางหรือวิธีการในการดู Tour de France ก็มี หลายๆช่องทางนะครับหลักๆแล้ว Euro Eurosport เนี่ยเป็นเจ้าภาพนะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มี Eurosport นะครับเคเบิลหลายช่องมี Eurosport นะครับบ้านเราดูได้นะครับแล้วก็ ใครใช้ วี พี เอ็น เพื่อความปลอดภัยอะไรบางทีเราอาจจะมีระบบ วี พี เอ็น อยู่แล้วนะครับเราก็ล็อกอินไปประเทศที่เขาฟรี การแข่งขันนะครับก็เราไปล็อกอินตรงนั้นก็ได้นะครับผมหรือ ใครไม่สะดวกก็ไปดูในแอปพลิเคชันของ Tour de France โดยตรงเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขามีแอปแล้วนะครับก็ไปสามารถจะไปชมตรงนั้นก็ได้นะครับแต่ก็ระวังนิดนึงที่เป็นแบบพวก ดูเถื่อนอะไรเงี้ยครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเผื่อเขามีติดอะไรมาไวลงไวรัสหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยระวังนะครับผมพยายามดูจากแหล่งที่มันน่าเชื่อถือดีกว่าเอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันแล้วก็ถ้ามีคำถามไงก็ลองพิมพ์มาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะไปก่อนนะครับวัยรุ่นเจอกันสวัสดีครับ